เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Bed War นะฮะใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้วันนี้อยู่กับ Kutcha นะฮะณเวลาเดิมนะหลังจากที่เราแพ้ไปใน part ที่แล้วก็คือเมื่อกี้นี่เอง เมื่อกี้เลย
เมื่อกี้นี่เลยนะ
เมื่อกี้นี่เลยนะ
ตอนนี้พวกเราสองคนก็ทำหน้าตูดกันเลยนะฮะผมก็อยากจะมา แน่นอนครับแก้แค้นนะครับผม
แก้แค้นเรา
กับด่านใหม่ๆเนี่ย
เราจะแก้แค้นด่านอื่นเอ้ยไปแล้ว Kutcha มาไม่ทัน
นะฮะเดี๋ยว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 รอเดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงด้านนี้ไงไอ้โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหมันมันคนเข้าเต็มแล้วล่ะตอนนี้
คนเข้าเยอะครับผม
จะแก้แค้นนะครับผมเราจะโชว์ความเมียบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ
ครับผม
part ที่แล้วแต่หน้า
ว่า เราก็มีดีทุย โอเค stream พัง คุณกดแล้วยังเอา
ฮะ
ไม่ทัน
ทีมพังเข้าไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยด่านคาสิโนคาสิโน
เอาเข้าโดเข้าเข้าเข้าไอ้เหี้ยเต็ม
เชี่ย อือหือ
แฟนตาติกแฟนตาติก
ผมไม่ทันละทั้งสองเลย
เต็ม
ผมว่าผมมารอตรงด้านขวาผมดีกว่า B B W เอ้ยเอ้ยเอาแมวแมว ผมรอตรง B W อะฮะ
เดี๋ยวว่า บี ดับเบิลยู
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองกับหกสิบสองกับหกโอ้โหแม่งไม่ทัน ไม่จริง
ชิบหาย
เฮ้ยสิบหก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 
เฮ้ยสิบแปดไปไปไปกูเอาไม่ได้
หก เอาคุณเข้าไม่ได้เหรอ
เออ
ชิปหายไอ้กูออก
เหมือนเดิมก็จะ
กูเซ็งเลย
เพราะฉะนั้น มึงเข้าไป
คนแม่งยิ่งมีน้อยๆอยู่ไอ้เอ้ยคน นะ
ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้นะครับผมคลิปนี้ก็
อืม
สามารถแรกก็จะไม่มีอะไรให้ดูนะครับผม
<laughs> ช่วงแรกก็จะไม่มีอะไรให้ดูเหมือนเดิมเนี่ย
ไม่ตัดออกด้วยนะกูไม่เฟกนะครับผม
เออเออกูไม่ตัดออกด้วย นะ
สดๆเลยเนี่ยไม่ใช่ไงวะ
นะผม นะกูยังเข้าไม่ได้โอเคเข้าได้แล้ว
นะช้าหล่อหล่อเลย
แป๊บนึงนึงโอ้โหแม่งกูนี่โหลดแมปนี่ยัง generate อยู่เลย
โอ้ดากอนเกมไอ้นี่เปล่าดาร์กดาร์กเกมดาร์กเกมเมอร์
เท่าไหร่นะเซิร์ฟเวอร์แปด
เซิร์ฟเวอร์สิบเอ็ด
อ่ะสิบเอ็ดชิปหายแล้ว
เข้าผิดเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์แปดถูกอะ
ทุย อ่ะไอ้หันมันหันหน้ามาเห็นผมอะ
อ่าเห็นแล้วมา โอ้โหมันจะปราบคาถาเร็วทำเวลาสามนาทีต้องเข้าเกมได้
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่วะ เดี๋ยววะ
รอก่อนรอก่อน
อ่าเรา เอาเอาด่านไหน
เรานี่วิ่งกูนี่ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยดีไหมไอ้โอ้ยฝั่งหนึ่งคนเยอะโคตร
เดี๋ยวเอาด่านไหนดี
ๆเฮ้ยนี่นี่ไงเบอร์
เต็มเลย
มันมันจะมีห้องไหนให้กูบ้างให้กูบ้างวะ
เฮ้ยจะสามนาทีแล้ว
นะ ไม่จะสามนาทีละ
จะสาม
ไม่เป็นไรครับผมสามนาทีก็ไม่เป็นไร เนี่ย
ช้าช้าเร็ว
รอรอตรงด้านข้างเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยวันเดอร์แลนด์เข้าเข้าไหมเข้าไหม
ไปไปเข้าไม่ได้
ชิบหาย กูต้องรอ บี ดับเบิลยู สิบสองแล้วไอ้
อาฟาตติกเอาตายหมดแล้ว อาชาไม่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 
โอ้ยไม้ไม้ไม่เอาผมมันเล่นอยู่คนเดียวโอ้ยคาสิโนคาสิโน ไปไหมคาสิโนไอ
เฮ้ย เต็มไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูเข้าได้อีกแล้วไอ
เมากูไอ้เหี้ยโอเคนะเดี๋ยวตัดตัดก่อนตัดก่อน
ตัดก่อนนะผม มันชักจะเรื่องมันชักจะเรื่องเรื่องใหญ่แล้วแป๊บนึงอ่ะ
เรา เรามา โอเคนะเรามาต่อกันเลยจาก เมื่อกี้นี้มากว่าจะเข้าเซิร์ฟได้สามนาทีนะฮะ
ครับผมอันนี้เป็นด่านของคาสิโนนะฮะ กว่าจะเล่นได้เนี่ย
เดี๋ยวคราวนี้จะ บุกเลยนะฮะจะไม่สนแล้วนะของกู
ผมนี่ ไม่ฮะผม
เก็บแต่อีกก็ได้นะครับผม
คือประเด็นก็คือเราจะต้องวางแผนกันดีๆฮะ
วางแผนครับใครมีแมปมั่ง
ครับผม ใช่เอาแผนที่มาวางทุย แม่สุดยอดมากผมนี่ตีแตงโมเลย
นะครับ
เล่นหลับตาตีแตงโมเลยครับไอ
มึงตีแตงโมกูตีแคตาลุกเลยครับชา
เนี่ยหลับตาตีแตง
มา
โอ้โหผมนี่ รีบ
มาเลย Kutcha มามาเลยเดี๋ยวว่ามันเอาตรงไหน
มันลงมาเลยจะมาบุกอะไรตอนนี้ผมนี่ยังไม่ได้เลยนะโอเค
เดี๋ยวบุกเลย Kutcha
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ใจเย็น บุกเลยใช่ไหม
บุกเลยบุกเลยเก็บเก็บบล็อกแล้วบุกเลย
แป๊บนึงผมผมได้บล็อกสิบแปดอะ
โอเคนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปกำลังกำลังได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำแข่งกันมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้แป๊บนึง
สาวครับสาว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 โอเคอีกอีกสี่อันสี่ก้อนอีกสี่ก้อนไอ้เหี้ย
มึงสาวว่าผม
สี่ก้อนโอเคไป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 แลก เอ็น พี ซี เร็ว เอ็น พี ซี มาครับ เอ็น พี ซี ขอหน่อยไอ้เหี้ยมันต่อบล็อกแล้ว Kutcha มันต่อบล็อกแล้วมันต่อบล็อกแล้ว
มามามาต่อบงต่อบล็อกเลยบล็อกกูไม่พอแล้วครับเนี่ย
ไปแล้ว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 บุกเลยบุกเลยบุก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 
เฮ้ยกูขอหน่อย
บุกครับบุกครับบุกบุกบุก
ขอเหล็กหน่อยขอไม่ก็โอเคได้เหล็กมาอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยบุกทันไหมเนี่ย อาจารย์มาตรงกลางอาจารย์มาตรงกลางอาจารย์
ของคุณโล่งอ้าว แตกไปสอง
เดี๋ยวมาตรงกลางมาตรงกลางครับตอนนี้ในตัวมีแต่บล็อกครับตอนนี้ครับในตัวมีแต่บล็อกครับโอ้โหมีเหล็กโอ้มีทองครับผมโอ้โหทั้งทองทั้งเหล็กมาแล้วครับผมตอนนี้ตอนนี้สาวได้สาวเอาครับโอ้โหมาแล้วครับผมแมนแมน
แมนแมนแมน
ไอ้เหี้ยขับรถเรื่องไงวะเนี่ย กระจาตีมันกระจาไล่ตีมันเดี๋ยวผมเก็บเหล็กแล้วไปแบ่งกันเร็วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บทองไปแบ่ง มากันแล้วครับเพื่อนเรามาครับเพื่อนเรามาครับบุกตรงกลางครับผม
โอ้ยเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงโอ้ยสีแดงกูตบตบแม่งตบโอ้ยไอ้
อาจารย์ ดูสีเหลืองครับ
คือเรา คือเราคือเราจะต้องไปบุกไอ้สีสีแดงครับผมตอนนี้สีแดงนี่เป็นเจ้าอำนาจอยู่
เฮ้ยเราก็จะเอาหน้าเราบุกตรงกลางได้อยู่เห็นไหมเนี่ย
ฮะบุก
สีแดงสีแดงมาแล้วครับเราบุกตรงกลางได้อยู่ในทั้งถัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงมาสีแดงมาชิบหาย
สีแดงมาไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วตีแม่งตกตกตกเปล่าตกเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังจะไป
ตกเปล่าตกตกไหม
ทุบทุบบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งทีมกู
ตกเปล่า
ฮ่าฮ่าแม่งจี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 ครับผม
ตายเอ
ตายเย้ แม่งดีดีนะที่คุมเตียงเอาไว้ก่อน
อ่าโอเคตอนนี้ครับตอนนี้ครับโอ้โหทองทองไหลมาเทมาครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวผม Kutcha แลกแลกแลกมาให้ผมหน่อย
มาลงมาแลกเลย
แลกอะไรมาก็ได้มามาให้ผมหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงกูกูกำลังจะแลกของตัวเองอยู่เลย
แลกดงแลกดาบอะไรมาให้ผมด้วยนะฮะตอนนี้เรา
เฮ้ยดาบเหรอไม่มีกูกูแลกชุดกูหมดละ ฮะ เยี่ยม
แล้ว
แดงแตกเว้ย
นี่เราขับพานนี้นะครับบุกไวไปไวนะครับผมตอนนี้
ครับผม พานนี้บุกไวไปไวสี
มาแล้วครับ ตอนนี้ไม่ไม่มีใครมากล้าหืออือกับเราแล้วครับผมตอนนี้
นะครับผมสุดยอดไปเลยครับ
สีเหลืองสีเหลืองคุมอยู่ครับตรงกลางสีเหลืองคุมอยู่นะตอนนี้เราเป็นเจ้าหน้าของการคุมนะผมข้างบนนี่คุมดีๆเลยนะฮะ
ครับคุมเลยนะ
กูพูดมากไปแล้วโอเคกูจะพูดก่อนนะครับ ลิ้นกูพันแล้วเนี่ย
<laughs> แม่ง ไปครับผมที่เหลือก็ไปไล่ตบเขาผมชิวๆเนี่ย
ชิวๆครับตอนนี้นะฮะ อ่ะอ้าวกูได้เนื้อยังไงวะอ๋อมีเพื่อนแบ่งให้ครับผมขอบคุณครับ
ผมแย่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียอะไรเข้ามา
นะทักบอก
มา
ถ้าจะบุกก็บุกได้แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ได้แล้ว
บุกเลยบุกเลย ชิวๆครับผม
จีจีครับตอนนี้
เรา เราเรานี่สบายๆนะฮะ ที่เหลือก็ไล่เก็บเขาครับผม
โอเคครับ อ่าครับผมตอนนี้ครับขอทำการแลก อ่าเป็นชุดนะครับผมตอนนี้ก็ pickaxe อะไรก็ไม่ต้องแลกกันแล้วผมตอนนี้ อ่าโอเค
สีแดงนะฮะตอนนี้นี่ เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านแล้วครับผม
<laughs> ไม่กล้าออก part ที่แล้วนี่แม่งยำกูเละนะฮะ
เอออันนั้นสีน้ำเงินไอ้
เหรอ
ใช่ใช่
เหรอดูผิดอ่ะโทษโทษ
โทษโทษจีจีครับ
ครับโทษ อ่าครับผมมาตอนนี้ครับนะเราเป็นเจ้าหน้านะครับ เกมนี้เราคุมครับผม
นะเกมนี้นี่เราชิวๆนะครับ
มา โอ้โหแม่งเอ้ย part นี้ว่าดีที่สุดเลย
นั่นแหละครับเปิดตัวมาไม่เท่าไหร่
ชนะไปแล้วครับเปิดมาประมาณสี่นาทีตาย
โอ้โห ดูทีมมันอุดดิ
มากระทา
ผมไม่มี pickaxe ด้วยดิ
ผมว่าถ้ามันจะมาไอ้นี่กับเราก็ได้นะเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
ถ้ามันแบบมาช่วยกันบุกเนี่ยผมว่าแป๊บเดียว
โอ้โห ไม่มีของว่ะไอ้ไอ้คุณเอา pickaxe มาให้ผมดิ
แอคผมไม่มี
ไอ้คือคือไอ้สีฟ้าเนี่ยมันกวนมาก
เอาอะไรอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้า
ทำไมอ่ะ
คุณคุณคุณให้คุณได้มาที่สีฟ้าเร็วๆ
สีฟ้าทำไมอ่ะ
เห็นแล้วมันกวนมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกวนกวนเหรอกวน
ประชามึงก็รีบบุกไป
โอ้ย มึงนี่ก็ช้าจังเลยครับมึงนี่
ยังยังไม่รีบบุก อ้าวคลิปจะยาวๆไง
ยาวๆมันไม่น่าจะยาวแล้วนะจริง
โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บก่อน แลกธนูไงไปช่วยไง
ๆไปชงไปช่วยอะไรแล้วกูตายแล้วไม่ทันละ เออ
เนี่ยจะแลกธนูไปช่วยเนี่ยแลกสิบสามอันเลยแล้วก็บวกกับลูกดอกหนึ่งนะครับผม
โอเค เฮ้ยไอ้จริงๆแล้วคุณน่าจะเอาดาบมาให้ผมนะ
ดาบผมไม่มีไงผมมีอยู่อันเดียวเนี่ยดาบผม
ผมอยากได้ดาบว่ะ
ดาบคุณก็มีเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวผมจะแลกชุดก่อน
ดาบทองเลยนะ
นะ
ลำใหญ่ๆเลยดาบเนี่ย
อืม ตอนนี้ต้องแลกอาหารก่อน
<laughs> นะฮะผมพูดมาแล้ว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 โอเค Kutcha
อะไรครับ
เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมแลกดาบดาบเหล็กให้คุณแล้วกันนะ
เยี่ยม ดีมากดีมาก
โอเคครับตอนนี้ผมขาดอีกสองอันนะครับผมอ่า <laughs> อย่างโง่ มึงเดินตกชิบหาย สีเราอย่างโง่ครับ
ไหนครับดาบเหล็ก
Kutcha แป๊บนึงผมผมเก็บเหล็กให้เก็บทองให้คุณอยู่ไง
โอเค โอเค ตอนนี้ผม ผมใช้ดาบเวลหนึ่งนะเนี่ย
อืมโอเค ใช้ไปก่อนเดี๋ยวผมแลกให้คุณ
นี่เอามาเอามา
ครับผม
โอ้โหว้าว ทอง ทองนั้นเลยครับ
อีกก้อนเดียวก้อนเดียวอีกก้อนเดียวโอ๊ย Kutcha
ฮะ เอามา คุณ คุณคุณ
โอเคไม่
คุณเอาทองไหมผมสองก้อน
อ่ะทองทองสองก้อนอ่ะ Kutcha มาเร็วอ่ะหนึ่งสองอ่ะครบยัง
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปละ
เดี๋ยวผมได้ดาบอะไปเอาดาบก่อน
ครับผมกลับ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 
นะสีฟ้าตัวเย็นละ
เป็นเป็ดครับ เป็นเป็ดครับเป็นเป็ดครับกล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 ับเป็ดเลยกูเป็ดเลยตอนนี้
กินข้าวก่อน ด่านคาสิโนแต่ผมดูยังไงวะว่าว่ามันเป็นคาสิโนวะเนี่ย
มันไม่มีโต๊ะสนุกวะ
นั่นแหละครับ โกห้าอ่ะ
นะ
บุกจบเลย แค่นี้ครับผม
มา part นี้แม่งแป๊บเดียวแล้วก็สามารถบุกได้นะครับผม
บ้าไปไปบุกแดงบุกแดง
อ่า บุกแดงเหรอตอนนี้แดงแผงฤทธิ์เหรอ
ใจผม
ไหนว่าแดงแดงอยู่ไหน
ด้านด้านขวามือ
เฮ้ยไปไปไปบุกไปบุกเขียวก่อนไหมเขียวอะ
เขียวเขียวแตกแล้วครับ
ไม่เขียวผมรู้ว่าเขียวแตกแล้วแต่มันไอ้นี่ไง
มันยังเหลือคนใช่ไหม
เออมันจะมีคนอยู่หนึ่งคนอ่ะมันจะง่ายปะ
แป๊บนึงผมกำลังวนรอบเมนอยู่ครับ เด็กสามรอบก็ขึ้นเลย
นี่ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีอะไรนะในตัวมันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ
อะไรวะ
หาเอาธนูด้วย
ตอนนี้มันมีไฟแช็ก Kutcha
ทำไมจะเอาไปเผาบ้านกู
มันมีไฟแช็กกำลังจุดบ้านตัวเองอยู่มีธนูปะไม่มีธนูอ้าวปลอดภัย Kutcha มาเขียวเลย Kutcha
เขียวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
เล่นเขียวเลยเนี่ย
ผมขอเก็บทองก่อน
ธนูไม่มีก็เสร็จกูธนูไม่มีอย่างนี้ก็เสร็จกูดิ
โอเค ผมได้แบบธนูขั้นสุดยอดละ
มา Kutcha ไม่ได้ผมยิงเลยผมยิงไม่โดนเลยว่ะ
ฮะ ผมยังไม่ได้แลกธนูเลยแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยสีเขียวกับสีแดงนี่ช่างช่างจะแข่งกัน
น่าตายเข้า
ตายแล้วเหรอ
ยัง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 ผมผมยิงโดนนะนัดหนึ่งเฮียขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ยิงโดนนะ ชิบหาย
อ่ะ
อะ
เฮียกูกำลังจะแลกเลย
ชนะ ชนะแล้วโอ้โหอ่ะเราจัดรอบสองเลยแล้วกัน
โอ้ จัดรอบสองเลยนะฮะ
รอรอรอเวลาครับออกออกเซิร์ฟครับรอเวลา
สามสองหนึ่งเอายังรอรอสิบ
เฮ้ยชนะเหรอ
ชนะครับ ชนะ จี จี ครับ
อืมเก่งครับ
นะไหนๆก็ไหนๆเอาอีกรอบหนึ่งครับผมเอาสั้นๆนะผมไม่ต้องเอาคาสิโนนะไม่ไม่ไม่ต้องเอาไชน่าผมไชน่านี่กูนี่แก่เลยนะฮะเฮ้ยนี่ไงเจอไอละ
อืม ไม่ใช่ไหนวะ ได้อะไรดี
อืม
ไงฮะ Kutcha วันเดอร์แลนด์ Kutcha
วันเดอร์แลนด์เหรออ่ะเอ้ยวันเดอร์แลนด์ข้างบนอีกเอ้ยเอ้ยโอเวอร์โอ
เดี๋ยววะโอโอเคมาเข้าละ
เข้าผมเข้าแล้วโอเคอยู่สี
ตาเอาสีอะไรสี
อ่าอยู่สี
สีอะไรสีเหลืองไหม
สีเหลืองนะครับสีเหลือง
สีเหลืองโอเค ได้ครับ
รอนะฮะ
มาไม่สีเหลืองคนเข้าป่ะ
ด่านโลกเก่า ฮะ
สีเหลืองไม่มีคนเข้าเลยว่ะ Kutcha ทำไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราไปเราไปเป็นพันธมิตรกับสีเขียวไหม
เออเป็นทันพันธมิตรสีเขียวให้หว่า
อ่ะย้ายสีเขียวดีกว่า
นะ
โอเคครับสีเหลืองตอนนี้มีหนึ่งคนแน่ผมบอกแล้วสีเหลืองไม่รุ่งหรอก
<laughs> เนี่ยเป็นสีเขียวก็ได้สดใสดีครับผม
อืม มันจะโดนสีแดงแผงฤทธิ์อีกไหมเนี่ย สีน้ำเงินน้ำเงินนี่แบบอื้อหือ แรงกว่าแดงครับผม
นะ ครับผมเดี๋ยวนี้สีน้ำเงินนี่ร้อนแรงเนี่ยเอา เอาเอากูแตกเลยนะผม เล่นเอากูแตกเลยตอน part ที่แล้วเนี่ย
part ที่แล้วก็คือเมื่อกี้เนี่ย
ครับผมเอากูแตกเลย
ทำความเข้าใจนะครับผมว่าเราได้ทำการอัดไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ cast ต่อเลยนะครับผม
นะผมต่อเนื่องครับผมต่อเนื่องคัมภีร์เวทมนต์
บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าเมื่อกี้นี่คือตอนที่ คือเรียกว่าไงปะคือตอนที่เราอัดกันอยู่เนี่ย เป็นวันเดียวกันนะครับผมต้องทำความเข้าใจ
ครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวด่านนี้กูเกลียด
นะ <laughs> โอ้
ไอ้จำได้ไหมที่เราเคยแตกกันนะฮะ
อืม เคยแตกโอ้ Kutcha แตกเร็วเนาะ
ใช่ใช่ทุย
ตอบต่อบล็อกต่อบล็อกรีบไปเลย
ผมนี่
Kutcha รีบไปรีบไปเร็ว
เฮ้ยไอ้ไอ้ คุณนะได้ ได้ทองแดงตั้งเยอะแบ่งกูบ้าง
ผมได้สิบเจ็ดก้อนเอง
สิบเจ็ดก้อนกูกำลังสิบเอ็ดเลย
โอเค Kutcha มาเร็วเร็ว
ผม เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อต่อทางต่อทางต่อทางเร็วเร็วเอาไปแลกช่วยผมหน่อยเร็วต่อต่อไปตรงรถอะเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเฮียตรงนี้ตรงนี้เสียวตกชิบหาย
ผมไปแลก ผมไปแลก A A B C ก่อน
เราบุกตรงกลางไหม Kutcha หรือว่าไง
นะ ไม่ผมว่าเราจะต้องไปเอารถก่อนเนี่ย
โอเคไปเอารถก่อนนะครับผมได้ขับ
ได้ครับผม
น่า
คือเราคือเรายังไม่ต้องไปตรงกลางเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเชื่อมมาตีฐานเราแตกครับผม
อ่ะ Kutcha ไม่ไม่ต่อทางเดียวกูเหรอวะ
อ่ะไม่อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อต่อไป
เดี๋ยวเอางี้ครับผมคือเราจะต้องต่อไปทางรถสองคันโดยที่เรายังไม่แตะไอ้เส้น กลางนะ หมายความว่าไงใช่ไหม
โอเคไป ว่าก็ต่อต่อไปเลยต่อต่อเข้าเลยครับตอนนี้เพื่อนเราทำการเฮ้ยมันมีชุดเหรอ ตกใจ แม่งมีเกาะทองกูคิดว่าชุด
โอ้แม่งแดงแตกเลยเห็นไหมอันนี้อันอันนี้เป็นผลของการรีบต่อนะจะเป็นอย่างนี้ครับผม
ว่าทำไมมันเร็ว นะว่าอ่ะแล้วกูขึ้นทางไหนเนี่ย อ๋อต้องต่อขึ้น
เฮ้ย เดี๋ยวสีเขียวโอเค สีกูเนี่ยเฮ้ยไอ้รีบต่อขึ้นไปดิผมไม่มีบล็อก
ต่อบล็อกขึ้นครับ โอเค Kutcha ทำการบล็อกบล็อกทางไว้ก่อน
เราทำการแบ่งกันก่อนดีกว่าดีกว่าไหมไอ้
บล็อกแป๊บนึงดิ
เฮ้ยไอ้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 มันต่อบล็อกเว้ยทำลายบล็อกก่อน
บล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวดิทำดิทำดิเร็วไม่มี pickaxe
กูก็ไม่มีครับตอนนี้กูทำลายก่อน
นะโอเคเดี๋ยวผมแลกเดี๋ยวผมแลกของเผื่อคุณด้วย
ดีมากดีมาก
อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องทำการยึดตรงนี้ไว้นะผมเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ
สีฟ้าแตกก่อนเลย ที่คุณบอก
ดีเนี่ยกูไม่อยู่กดสีฟ้าเนี่ย
บอก มา มาแรงแซงแรง
อืมไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้สีแดงมันทำไมมันมายึดของกูวะ
อืม
อ๋ออ๋อคือมันคือมันมันมันไม่ใช่ของเราผม
อะไรวะ อ้าว
โทษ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 
มั่วนี่ Kutcha
ขอโทษ ขอโทษ
นะ อืม บุกตรงกลางไหมบุกกลางไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
มันมาแล้ว Kutcha มาแล้ว Kutcha
แล้วแล้วเตียงกูอยู่ไหนอะไอ้
ไม่รู้
อ๋ออยู่ด้านล่างนี่ กูก็ว่า
Kutcha มันมาแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว Kutcha ทำไงดี
อะไรนะไอ้
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เดี๋ยวอมเหรียญเลย ไอ้เหี้ย
อ่ะ มาแล้วมันมาแล้ว Kutcha มาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
อืมตายโอ้โหกูไม่มีดาบกูยังสู้ไอ้เหี้ย อุ้ยแดงแดงแผงฤทธิ์ว่าคราวนี้แดงไอ้แดงมา
แดงเหรอตบมันก่อนตบแดงตบแดงโอเคตายอะ
นาน ไม่มีดาบมึงสู้ไหววะ ฉลาดกิมกิม
เดี๋ยวไปแลกชุดแป๊บหนึ่ง
นะ
แลกอาหารเลย
นี่ตาย
แล้วก็แลก pickaxe
นะครับผม
ไอเอา pickaxe ไหมจำเป็นว่ะ
ชุดเกราะผมอยากได้ชุดเกราะเฮ้ยไอไอเขียวมาแล้ว Kutcha เขียวเขียว Kutcha เขียวไปแล้ว Kutcha เอาพวกเราดีกว่า
ฮะ เขียวก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอแดงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างบนนะข้างบนไอโจ๊กเกอร์สีอะไรวะ
โจ๊กเกอร์อะ
กูดูไม่ชัดอะ
สีแดง
แดงเหรอโอเคตัดมันเลย ผมแลกดาบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเอามันเอามันเอากูตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันแม่งจะขุดแล้วเสียใจเว้ย อมเหรียญไปซะ
เย้ โอเคเดี๋ยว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 ผมแลกดาบก่อนเดี๋ยวผมจะได้ช่วย ผมได้มีประโยชน์อะไรมั่งนิดนึง
ใช่ มีแลคโตบาซิลัสคาคาเซอิ
เอ๊ะเนี่ย อ่าไม่ใช่ pickaxe โอ้นี่ครับ
เดี๋ยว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 ไอ้บ้านเนี่ยมันจะต่อ
โอเคครับนะ เขียวนี่กำลัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่บนหลังคาเราอะ
ไป เป็นการประหยัดนะครับผม ฮึบฮึบขอหน่อยพี่หลบไปพี่ผมขอ
หื มกูตายอีกละ
นะ
นั่นไง ทีมกูครับผม
เสียวะ
ควายจัดครับ
ทำไม
โอ้ my god ฮะ มันมันไม่ยอมกระโดดลงไปตามอะครับ
มา
โอ้ไอเหลือคุณกับไอ้บ้าเนี่ย
อ้าวแล้วคุณน่ะ
ผมตายแล้วเนี่ย
หาย
ระวังระวังนะครับไอ้แล้วคุณอยู่ไหนคุณยังอยู่ในรถอยู่เลย
เนี่ย เอออยู่ในรถอยู่
โอเคโอเคไอ้
รอดไหมคราวนี้วะ รอดปะวะ
ไอ้เอ้ยไอ้มันเห็นคุณละ
เห็นปะ ไอแดงมาดิมาปะ
มา
อุ้ยยิบหายโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ผมบอกแล้วมันมีเกาะอะจบเลย กูว่ากูได้คิวหนึ่งนะเว้ย
โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้
นะสิบสี่นาที
นะ แต่คลิปนี้ต้องขอจบไปเท่านี้นะครับผมแพ้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะฮะ
โอเคนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่ากูไม่ได้อัดคลิปแล้วกันนะ <laughs> แม่งตอนสุดท้ายแม่งโคตรล่มเลยครับโอเคนะผมก็ใครชอบ
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะผมแล้วก็ติดตามมาใน
นะครับผม
part หน้านะโอ้ยเหี้ยลิ้นลิ้นพูดไปประชาพูดแทนนี่
โอเคครับผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ
ไปครับผม